ขยับตัวไม่ได้ เหมือนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เรากับแฟนเลยไปเยี่ยมเขา แต่สิ่งที่เราเห็นคือเห็นว่ามีเด็กไม่มีลูกตา ลูกตาละมั้ง นั่งอยู่ขาของพี่เขา แล้วในมือของเด็กก็ถือมีด ซึ่งเต็มไปด้วยเลือด พอเราเห็นเราก็เลยบอกเรื่องนี้กับแฟน เขาก็เล่าให้แม่เขาฟังทันที แล้วอยู่ดีๆ แม่ก็บอกว่า ตอนที่พี่ชายเรียนปวส พี่ชายเคยมีเรื่องกับเด็กปวสด้วยกัน และมีการฟันแทงกัน
ประกาศประกาศข่าวดีครับ OVERTD กดแปลกๆมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ เป็นเจ้าของสติกเกอร์สุดเกรียนกดแปลกๆได้ง่ายๆ เพียงแค่ search O V E R T D กดแปลกๆ ที่ร้านสติกเกอร์ไลน์อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะครับ สติกเกอร์อันสุดเท่ราคาไม่แพงเวอร์ ซื้อเลย
เอาละครับกลับสวัสดีทุกคนครับพบกับผมช่อง OVERTD นะครับนะ วันนี้เรามาอยู่กับรายการ OVERTD เล่าเรื่องผีในตอนที่สองครับผม วันนี้ครับมีชื่อเรื่องชื่อเรื่องว่า มึงอย่าเสือกกูรอมันมานานแล้ว ถ้ามึงอยากยุ่งกูจะเอามึงไปด้วยอีกคน โอ้โห แค่ฟังชื่อเรื่องนี้ก็คือขนลุกแล้วปะมา เริ่มอ่านพร้อมกันเฮ้ยไม่ใช่ดิผมอ่านคนเดียวนะครับท่านผู้ชมรับฟังไป สวัสดีค่ะ เรื่องที่เราจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อตอนเราอายุ ยี่สิบห้า ปี ต้องบอกก่อนเลยค่ะ เฟิร์นเป็นคนที่มีสัมผัสที่หก หรือเรียกง่ายๆว่าเห็นผีนะคะ คือเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ซึ่งตอนเด็กๆบางทีที่เห็นก็แยกไม่ออกค่ะว่าคนหรือผี จนเริ่มมารู้จริงๆตอนเข้ามหาลัย และเรื่องที่เฟิร์นจะเล่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากความหวังดีของตัวเฟิร์นเองค่ะ ตอนนั้นพี่ชายแฟน วงเล็บแฟนคนเก่านะคะ เขาป่วย อยู่ดีๆก็เดินไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้ เหมือนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เรากับแฟนเลยไปเยี่ยมเขา แต่สิ่งที่เราเห็นคือเห็นว่ามีเด็กไม่มีลูกตา ลูกตาละมั้ง นั่งอยู่ขาของพี่เขา แล้วในมือของเด็กก็ถือมีด ซึ่งเต็มไปด้วยเลือด พอเราเห็นเราก็เลยบอกเรื่องนี้กับแฟน เขาก็เล่าให้แม่เขาฟังทันที แล้วอยู่ดีๆ แม่ก็บอกว่า ตอนที่พี่ชายเรียนปวส พี่ชายเคยมีเรื่องกับเด็กปวสด้วยกัน และมีการฟันแทงกัน ซึ่งพี่ชายเป็นคนฟัน แล้วก็ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์หนี โดยมีรถของคู่อริขี่ตามมา เพื่อที่จะเอาคืน แต่ก่อนที่จะเกิดเรื่องขึ้น กลับขี่มอเตอร์ไซค์วิน ขี่แทรกออกมาจากซอยด้วยความตกใจ พี่เขาเลยเอามีดแทงคนที่ซ้อน เพราะนึกว่าเป็นรถของคู่อริ แต่ปรากฏว่าคนซ้อนนั้นเป็นผู้หญิง ที่กำลังท้องได้ หกถึงเจ็ด เดือน แล้วพี่ชายก็ดันแทงเข้าไปตรงท้องของเธอ พอดีสุดท้ายทำให้เด็กในครรภ์เสียชีวิต ส่วนแม่เด็กก็ป่วย และตายตามไปในเวลาไม่นาน ซึ่งคดีของพี่ชายก็เพิ่งจะจบไป และยอมรับผิดทุกกรณี แม่เลยบอกว่าน่าจะเป็นเด็กคนนั้นนั่นแหละ เพราะเคยมีหมอดูทักแม่เหมือนกันว่า มีเด็กตามลูกชายของตนเองอยู่ เราก็เลยแนะนำให้เขาไปทำบุญที่นู่นนี่นั่น ตามที่เราพอจะช่วยแนะนำได้ เวลาผ่านไปสองเดือน พี่ชายเราก็เข้าโรงพยาบาล เนื่องจากอยู่ดีๆก็ช็อก และหายใจไม่ทัน ซึ่งตอนนั้นเราทำงานอยู่เชียงรายค่ะ หลังจากเสร็จงานเราก็ไปเยี่ยมพี่ชาย แต่สิ่งที่เห็นก็คือสภาพของพี่ชายมันแย่มากๆ ผอมซูบไปเลยจากคนอ้วนๆนะคะ เนื่องจากตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นว่า มีคนตัวดำๆนั่งอยู่บนเตียงนอนของพี่ชายเรา แถมมีผู้หญิงกำลังยืนกดท้องพี่ชายเขาอยู่ด้วย เราตกใจเหมือนกันค่ะ แต่ทำได้แค่หลับตาลงแล้วก็บอกว่า อย่าทำอะไรพี่ชายเราเลย พวกคุณเป็นใครไม่กลัวบาปกรรมเหรอ แล้วเราก็สวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาทันที แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือทั้งสองหันหน้ามามองเราเลยค่ะ ตาเขาแดงมาก เหมือนไม่มีตาดำเลย แต่เขาก็ยังอยู่ที่เดิมนะ เราเลยถามพี่ชายว่าเป็นยังไงบ้าง เจ็บตรงไหน ปวดตรงไหน พี่ชายเราน้ำตาไหล แล้วก็พูดว่าปวดท้องตลอดเลย เหมือนโดนใครกดท้องอยู่ กินอะไรก็ไม่ได้ กินเข้าไปก็รู้สึกจุก แล้วก็จะอ้วกออกมา เราได้ยินแค่นั้นน้ำตาก็ไหลเลยค่ะ เพราะเราเห็นว่าเขากำลังโดนอะไร เราก็เลยส่งเมสเสจวงเล็บ ข้อความทางโทรศัพท์ ไปที่เบอร์ของพี่เขาว่า เฟิร์นเห็นผู้หญิงยืนกดท้องพี่อยู่นะ แต่ไม่ต้องกลัวนะ สวดมนต์ให้เขา เดี๋ยวเขาก็ไป แล้วเราก็เดินไปหยิบโทรศัพท์ของพี่ชายที่วางชาร์จอยู่ตรงหัวเตียงมาให้พี่เขาอ่าน เขาถึงกับร้องไห้ออกมาทันที แล้วพิมพ์ตอบกลับมาว่า ช่วยพี่ด้วย พี่กลัว โอ้โห ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วแบบขนลุกมากเลยนะ ไปต่อ หลังจากนั้นเราเลยเอาจี้เท้าเวสสุวรรณที่เราพกติดตัวอยู่ตลอดเวลา เอามาให้พี่เขาเหน็บไว้ที่เสื้อ และบอกเขาให้สวดมนต์ทุกคืน แล้วพรุ่งนี้จะมาเยี่ยมใหม่ หลังจากนั้นเราก็กลับบ้าน ขอบอกอีกอย่างเลยว่า เราไม่เคยคิดมาก่อน ว่าพวกสัมภเวสีหรือวิญญาณจะตามเราและเข้ามาในบ้านได้ แต่ครั้งนี้เรารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรตามเรามาตั้งแต่ที่เราขึ้นรถแท็กซี่กลับบ้านแล้ว หรือตอนที่เราอาบน้ำอยู่ดีๆ ก็เหมือนมีคน กระชากผมเราแบบแรงมากๆชนิดที่ว่าเราลองเอามือไปจับ ผมตรงนั้นร่วงติดมือมาเป็นกระจุก เลยค่ะแถมมีเลือดออกซิบๆที่หนังหัวอีกด้วยบอกเลยค่ะตอนนั้นกลัวมากๆพยายามนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือและที่คุ้มครองบ้านเราให้เขาช่วย พออาบน้ำเสร็จเราก็รีบเข้าห้องสวดมนต์แล้วก็กะจะแผ่เมตตาให้เขาทันทีแต่ยังไม่ทันจะสวดมนต์เสร็จเลยแก้วน้ำที่เราเตรียมมากรวดน้ำอยู่ดีๆก็ตกลงแตกทั้งที่เราวางไว้บนโต๊ะเหมือนทุกๆครั้ง ที่เราสวดเราเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีละจึงรีบสวดมนต์ให้เสร็จแล้วก็แผ่เมตตาให้พวกเขาแล้วก็เข้านอนแต่ในช่วงที่กำลังจะเคลิ้มหลับนอนอยู่ดีๆเราก็ถูกใครไม่รู้ดึงขาแรงเขาเยอะมากเขาดึงเราทีตกจากเตียงเลยพอเราลืมตาขึ้นมาสิ่งที่เห็นก็คือผู้หญิงคนที่เราเห็นที่โรงพยาบาลที่กำลังกดท้องพี่ชายเราอยู่กำลังนั่งค่อมบนตัวเราแล้วยื่นหน้ามาใกล้ๆพร้อมกับพูดว่า
ชอบเสือกดีนัก มึงไม่รู้หรอกว่ามันทำอะไรกูไว้บ้าง ถ้ามึงอยากเสือก กูก็จะมาทำมึงแทน
เท่านั้นแหละเราตกใจสุดขีดถึงกับสลบไปเลยค่ะตื่นขึ้นมาอีกทีเราก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วพอแฟนเห็นว่าเราฟื้นแล้วก็พุ่งตัวเข้ามาแล้วก็พูดว่าตัวเองเป็นอะไร ทำไมถึงสลบไปอ่ะดีนะที่เรามาเอาของที่บ้านตัวเอง แล้วก็มีลุงข้างบ้านบอกว่าตัวเองน่าจะเป็นลมอยู่บนห้องเขาเลยปีนรั้วเข้ามาดีนะที่ตัวเองไม่ได้ล็อกบ้านคือแบบว่าตอนนั้นบอกเลยค่ะว่าคืองงมากเพราะเราจำได้ว่าเราล็อกประตูบ้านเรียบร้อย แล้วลุงที่ไหนเพราะข้างบ้านเราตอนนั้นไม่มีใครอยู่เลย เพราะเขาไปต่างประเทศกันทั้งบ้านกว่าเขาจะกลับมา ก็เดือนหน้าแล้วที่สำคัญบ้านนั่นไม่มีผู้ชายที่อายุเยอะเลยสักคนมีแต่คนที่เป็นเพื่อนเราสมัยตอนที่เราเรียนมัธยม ซึ่งอายุก็พอๆกัน แต่เราก็ไม่ได้พูดอะไรกลับไปนะเพราะว่าแฟนเราเป็นคนกลัวผีมากถ้ารู้ว่าสิ่งที่เขาเจออาจจะไม่ใช่คน อาจจะไม่มาบ้านเราอีก ต่อไปแน่นอนในขณะที่แฟนเราพุ่งตัวมาคุยกับเรา เราก็ดันเห็นผู้หญิงคนเดิมกำลังยืนอยู่ข้างหลังแฟนแต่โชคยังดีค่ะตอนนั้นใกล้เช้าแล้วแฟนเราก็นั่งอยู่กับเราจนสว่างเลยประมาณแปดโมงกว่าๆเราได้โทรหาองค์แม่วงเล็บร่างทรงที่เรานับถือเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรของพี่เรา เขารอพี่มาหลายชาติแล้วและเขาก็อยู่ที่บ้านหลังนั้นมานานแล้ว จนพี่ชายเราต้องมาซื้อบ้านนี้และทำให้พี่ชายต้องเจอแต่ไม่ต้องห่วงพี่ชายนะ เพราะเขาไม่เอาถึงตาย แต่เขาจะทำให้ทรมานแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราเข้าไปยุ่ง เขาก็จะมาจองเวรเราด้วย บอกตามตรงเลยนะว่าน่ากลัวมากๆ แล้วก็สงสารพี่ชายมากๆด้วยเช่นกัน เพราะเรามีกันอยู่สองคนพี่น้อง อือหือ ปัจจุบันพี่ชายเราก็ยังมีชีวิตอยู่นะ แต่เขาบวชอยู่ และไม่มีวันกำหนด หรืออยากสึกเลยค่ะ เพื่อเป็นการชดใช้เวรกรรม และอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเขา และหลังจากที่เราเจอเรื่องแบบนี้กับตัวเอง ก็ทำให้เราไม่กล้าทักใครหรือพูดบอกอะไรใครอีกเลยค่ะ และนี่คือเรื่องทั้งหมดที่เราเจอมากับตัวค่ะ โอ้โห จบแล้วนะครับผมเรื่องนี้ ผมนั่งอ่านผมก็แบบโอ้โหขนลุกเลยนะแบบเออเจ้ากรรมนายเวรอ่ะทุกคน ทุกคนคิดว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้ด้วยนะครับนะว่าอยากให้ผมทำเรื่องนี้อีกต่อไหมนะครับนะก็คือเอ่อเล่าเรื่องนะครับ OVERTD เล่าเรื่อง อี พี ที่สามอยากให้มีต่อไหมก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับนะก็ครับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับนะถ้าเกิดชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์นะครับนะสำหรับคนที่เข้ามาดูช่องผมใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเผื่อผมลงคลิปใหม่ๆมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนคุณก็จะได้เข้ามารับชมและอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ด้วยถ้าหากชื่นชอบหรือมันสนุกแชร์เอาไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับฟังด้วยแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเลยนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของเรื่องนี้ด้วยนะครับนะที่เขาได้เขียนและนำมาให้เราอ่านนะครับนะก็ขอบคุณมากๆคลิปนี้ครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะบ๊ายบายสวัสดีครับผม
ประกาศประกาศข่าวดีครับ OVERTD กดแปลกๆมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ เป็นเจ้าของสติกเกอร์สุดเกรียนกดแปลกๆได้ง่ายๆ เพียงแค่ search O V E R T D กดแปลกๆ ที่ร้านสติกเกอร์ไลน์อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะครับ สติกเกอร์อันสุดเท่ราคาไม่แพงเวอร์ ซื้อเลย วิธีสมัคร YouTube Membership เพื่อรับสิทธิพิเศษ และสนับสนุนช่อง OVERTD กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของช่อง OVERTD แล้วก็กดปุ่มสมัครสมาชิก คลิกแตะเพื่อสมัครทำตามข้อความที่ปรากฏขึ้นเพื่อชำระเงิน วิธีการชำระเงิน สามารถชำระเงินได้หลายช่องทางมาก ไม่ว่าจะเป็นเครดิต เดบิต เรียกเก็บเงินผ่านค่ายมือถือ Shopee Pay True Money Wallet PayPal และเครดิตใน Google ท่านผู้ชมสามารถดูสิทธิพิเศษที่ท่านผู้ชมสมัครสมาชิก หลังจากท่านสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมสามารถดูเนื้อหาพิเศษสำหรับสมาชิกได้เท่านั้น คลิปเบื้องหลังกดแปลกๆก็มีนะ แล้วก็สติกเกอร์สำหรับการคอมเมนต์โคตรเท่ อย่าลืมเข้ามาสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ